มาดูกรณีล่าสุดกันบ้างนะคะ วันนี้ค่ะทางศาลฎีกาค่ะพิพากษาแก้ไขนะคะให้จำคุกนายธาริตเพ็งดิตอดีตอธิบดี ดี เอส ไอ ค่ะเป็นเวลาหนึ่งปีกรณีโยกย้ายข้าราชการไม่เป็นธรรมค่ะ คดีนี้นะคะพันเอกปิยวัฒน์กิ่งเกตอดีตผู้บัญชาการสำนักคดีทรัพย์สินทางปัญญาหรือว่า ดี เอส ไอ นะคะเป็นโจทก์ฟ้องนายธาริตเพ็งดิตอดีตอธิบดี ดี เอส ไอ นะคะแล้วก็นายชาญเชาว ชัยยานุกิจนะคะรักษาราชการปลัดกระทรวงยุติธรรมในขณะนั้นฐานร่วมกันปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบกรณีทำหนังสือโยกย้ายพันเอกปิยวัฒน์ซึ่งขณะนั้นค่ะเป็นผู้บัญชาการสำนักคดีทรัพย์สินทางปัญญาไปเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะคดีซึ่งมีระดับต่ำกว่าตำแหน่งเดิมนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ สำหรับคดีนี้นะคะศาลชั้นต้นค่ะได้มีการพิพากษาให้จำคุกนายธาริตสองปีและให้ยกฟ้องนายชาญเชาวน์แต่ต่อมาค่ะศาลอุทธรณ์นะคะก็พิพากษาแก้ให้จำคุกนายชาญเชาวน์ด้วยเป็นเวลาสองปีแต่โทษจำคุกให้รอการลงโทษเป็นเวลาสองปีค่ะ ขณะที่วันนี้ค่ะศาลฎีกานะคะพิจารณาแล้วนะคะเห็นว่าที่นายธาริตเสนอข้อนะคะเสนอขอย้ายพันเอกปิยวัฒน์เป็นสาเหตุความขัดแย้งกันในเรื่องสำนวนคดีค่ะเห็นได้ว่าเป็นการใช้อำนาจไปในทางกลั่นแกล้งด้วยสาเหตุส่วนตัวมากกว่าที่จะคำนึงถึงประโยชน์ของทางราชการพฤติการแห่งคดีนะคะนับว่าเป็นเรื่องร้ายแรงและไม่สมควรรอการลงโทษค่ะที่ศาลอุทธรณ์รอการลงโทษจำคุกนายธาริตนั้นศาลฎีกาไม่เห็นพ้องด้วยพิพากษาแก้ให้ลงโทษจำคุกนายธาริตหนึ่งปีโดยไม่รอการลงโทษค่ะและให้ยกฟ้องนายชาญเชาวนะคะจำเลยที่สอง
ค่ะ
สำหรับในวันนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ได้เบิกตัวนายธาริตมาจากเรือนจำค่ะเนื่องจากถูกจำคุกหนึ่งปีไปก่อนหน้านี้ในคดีที่หมิ่นประมาทนายสุเทพเทือกสุบรรณกรณีโครงการจัดซื้อจัดจ้างโรงพักสามร้อยเก้าสิบหกแห่งค่ะ
อืม
ส่วนคดีนี้ก็จบเรียบร้อยแล้วนะคะจำคุกอีกหนึ่งปีนะคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ YouTube Matichon TV นะครับเรามีผู้ติดตามมากกว่าล้านคนแล้วนะครับและเพื่อไม่ให้ท่านผู้ชมพลาดข่าวสารเหตุการณ์สำคัญต่างๆอย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามครับ